โอ้ยดีๆดีกว่าจะตาย เฮ้ยทำไมพวกมึงยังไม่กด sub วะ บอกให้กดนานแล้วนะ กดดิเฮีย sub อะกด บอกให้กด sub อะ sub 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 มึงกดเป็นไหม sub เนี่ยกด sub ดิกด sub
ก็เอาละนะคนดูวันนี้ก็มาอยู่กับผมอีกแล้วนะคนเดิมเช่นเคยนะ วันนี้ก็ไอตินไม่อยู่บ้านนะก็ ไอจากคลิปล่าสุดที่ผมทำไป เมื่อนานมาแล้วแหละที่ ทำ sneak peek ของ Realm Rampage ตอนนี้ก็ใกล้จะเปิดแล้วเหมือนเขาจะเปลี่ยนวันนิดหน่อยนะเปลี่ยนจากวันที่ 6ว่าใช่วะไม่แน่ใจวะ น่าจะ ประมาณนั้นแหละ27ถึงวันที่6น่าจะประมาณนั้นจนตอนนี้เขาเปลี่ยนวันแล้ว ตอนนี้น่าจะเปลี่ยนมาเป็นวันที่10แล้วนะก็เผื่อสำหรับใครที่ยังไม่รู้ก็วันที่10น่าจะเปิดแล้วซึ่งวันที่ผมถ่ายคลิปอยู่ก็เป็นวันที่10เช่นเดียวกันนะ ซึ่งเขาก็ได้ออกมาบอกแล้วว่า ช่วงนี้แม่งไม่ค่อยสบายเลยโคตรเจ็บคอ ก็ที่เขามาบอกผมก็ไม่แน่ใจนะว่ามันจะเปิดตอนไหนแต่ที่เห็นล่าสุดที่เขาบอกมาก็น่าจะเป็นตอนประมาณสักเที่ยงคืน52นาทีหรือไม่ก็เที่ยง52นาทีอันนี้ผมไม่ confirm นะครับ เพราะว่า ผมลองเอาไปแปลดูแล้วมันบอกว่า เกมเนี่ยอาจจะเปิดตอนวันที่8 12:52 นาที แต่ ผมไม่แน่ใจว่าเขาเอาเป็นของบ้านเขาหรือว่าบ้านเราอะนะเพราะว่า ถ้าที่รู้มาก็มันน่าจะเปิดตอนเที่ยงแหละเที่ยง52แหละถ้าให้เดาอะนะ น่าจะประมาณนั้น เอาเป็นว่า เดี๋ยวผม มารอดูอีกทีตอนสักประมาณเที่ยง52แล้วกันนะก็ไม่แน่ใจว่ามันจะเปิดจริงๆหรือเปล่าแต่คลิปนี้น่าจะลงก่อนเที่ยง52นาทีแหละมั้งนะแล้วก็ spoil เนี่ยผมก็เห็นมาแล้วนิดหน่อยนะ sneak peek นี่ ในตัวนี้เลย
Bigger the bag, the better the bitches. I know they cooking, we put on the switches. I want the woods, you be smoking on switches. We should be rolling, I also be pissing. Fucking on to get her to do dishes. I don't be smiling, I don't do pictures, I don't do hers, I don't do kisses. Fuck no hoe, I don't want no kids. Like a telescope, we looking at the stars. She's so damn fine and I'm so high, who you are. She's so damn bad, I done bought her the north. Oh, it's double the size. Smash them bitches and fuck for the night. Double the cash and call us a night. I'm just fucking I'm outside.
Give me the keys, give me no please. To my dream, but I got your bitch all on her knees.
They know I'm a big boss, got a big boss in this bitch. They know I'm a big talker, I'm a big.
The biggest.
ก็เท่าที่เห็นจากในคลิปนี้ก็จะมี skill ของซูคุนะทั้ง4 skill เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเท่าที่เห็นในคลิปนะ ไม่นับ skill นี้นะไม่แน่ใจว่ามันเป็นของแอดหรือว่าอะไรกันแน่แต่นี่4 skill นี้ที่เห็นในคลิปเลย แล้วก็ที่เห็นก็จะมี skill ของซองจินอู
Her to do dishes.
ที่มันจะฟันรัวๆฮะ
I don't be smiling, I don't do pictures, I don't do hers, I don't do kisses.
เดี๋ยว รอดู
Fuck no hoe, I don't want no kids. Like a telescope, we looking at the stars. She's so damn fine and I'm so high, oh you are.
นี่ตอนนี้เลยปุ๊บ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 
So damn brought up.
โคตรเท่ ก็จะเป็น skill แบบเมื่อกี้เลยนะแล้วก็จะมีอิจิโกะตอนผ่ามาด้วยคลิปนี้เอ้ยตอนนี้ก็น่าจะเคยเห็นไปแล้วนะ
They know I'm a big boss,
นี่แล้วก็มีตอนฝนตกพอดี นี่ก็จะเป็นคลิป spoil คลิปแรกส่วนคลิปที่2ก็จะเป็น finisher ของ skill 4ที่เป็น skill counter นะ เหมือนว่า skill ซูกุนะนี่มันจะมีแต่ Black Flash จริงๆนะตอน Black Flash เอ้ยตอนปิดฉากเนี่ย
Throwing it like quarterback. Stood in the field, me a bomb, throwing it like quarterback.
วู้อย่างเท่ ผมชอบโกคูอะโกคูเฟี้ยวดิ
Squad, we blowing.
skill สวย
She popping them 30s, thinking they working, but
โอ้มี warp ด้วย
she doing Ozempic, trying to be different, trying to be a new.
เนี่ยผมชอบ skill นี้ว่ะเท่ดิ
She looked if you needed thick, you needed to move some.
เฟี้ยว
Can prove some, just don't you remove none.
เรียบร้อย
Two jumping, we got reggae.
อันนี้ก็จะเป็น skill ของโมจินะผมก็มองไม่ทันเหมือนกันว่ามันทำอะไรอ่ะ
Quick,
อันนี้จะเป็น
I keep on
Domain Cash
never know what fools coming. I've been looking at the sun, I can't worry. I'm my mama oldest son, can't get right.
บุ่ม ตาย เฮ้ย ไม่สบายแล้ว ทำอย่างอื่นยากจริงๆเลย แต่ผมชอบ skill finisher จริงเท่เท่มากเลยอยากเล่นแล้วอ่ะแต่ก็ อาจจะไม่ได้เล่นตรงเป๊ะหรอกนะเพราะว่าช่วงนี้ผมก็ติดงานนะเพราะว่า คลิปที่ตัดต่อไว้เนี่ยเป็นคลิปของโรงเรียนด้วยที่ผมจะทำออกมานะแต่ไม่ได้ลงในช่องนี้อย่างแน่นอนใครอยากจะดูก็ไปหาเอาเองแล้วกันนะ ก็ไม่แน่ใจว่าจะลงทางช่องทางไหนนะก็ หาเอาเองแล้วกันผมไม่บอกแล้วกันว่ามันเป็นคลิปยังไงแต่บอกแค่ว่าคลิปนี้นะมันจะเป็นคลิปที่ผมไปเที่ยวแล้วผมก็ อัดถ่ายผมไปเยี่ยมชุมชนมานะแล้วเขาให้ผมตัดต่อผมก็ตัดต่อเสร็จแล้วแต่ไม่แน่ใจว่าเขาให้ลงทางช่องทางไหนนะก็ ผมจะรอดูแล้วกันไอ้ Realm Rampage เนี่ย เที่ยง8 นาทีละผมไม่แน่ใจว่าใกล้เปิดแล้วหรือยังนะคลิปนี้น่าจะออกก่อนแน่นอนเนี่ยผมว่า ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรแล้วสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
เฮ้ยพวกมึงอะ ตั้งแต่ต้นคลิปจนท้ายคลิปแล้วนะ ยังไม่กด Subscribe กดติดตามแล้วกดนิ้วโป้งอีกเหรอ พวกเรารอมานานแล้วนะ รู้ไหม ถ้าพวกเองไม่กดอะ พี่ก็จะไม่มีข้าวแล้วนะ ข้าวกิน เอ้ย มันยังอยู่ยากซะจริงนะ